หากท่านผู้ชมติดตามช่วงคนไทยไม่ลืมตัวมาโดยตลอดจะทราบนะคะว่าค่ายจีนบางกุ้งแห่งนี้มีความสำคัญมากในสมัยกรุงธนบุรีในยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เคยสังเกตไหมคะว่าจะมีศาลไม้ซึ่งมีคนเนี่ยเอาของมาแก้บนมากมายเต็มไปหมด เจ้าหญิงองค์นี้เป็นเจ้าหญิงที่รักชาติยิ่งชีพนะคะ ยอมพลีชีพตัวเอง ปัจจุบันท่านก็ยังคงปกปักรักษาและดูแลลูกหลานที่เข้ามาสักการะบูชาที่ศาลของท่านอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride
วัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสงคราม ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธรูปนิลมณีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ปรกโพที่มีต้นไม้ถึงสี่ชนิด คือต้นโพ ต้นไกล ต้นไทร ต้นกลาง โอบล้อมโบสถ์เอาไว้ ตามคติความเชื่อที่ว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มีเทพาอารักษ์ปกปักรักษา จึงทำให้ในปัจจุบันนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ต่างหาโอกาสมาเยี่ยมชมโบสถ์ปรกโพแห่งนี้สักครั้ง แถมที่นี่ยังเป็นอันซีนของประเทศไทยอีกด้วย นอกเหนือจากพระพุทธรูปนิลมณีและโบสถ์ปรกโพ หากใครแวะเวียนผ่านไปด้านหลังของโบสถ์ปรกโพแห่งนี้ ก็จะพบกับศาลเล็กๆที่ตั้งชื่อติดว่าศาลเจ้าแม่จันเจ้า ที่เกิดจากการนิมิตของพระธุดงค์ที่ทรงคุณทางด้านสมถวิปัสสนามาพักธุดงค์และทุกๆคืนท่านนั่งสมาธิสงบจิตลงจะเกิดภาพนิมิตของเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์เข้ามาในโบสถ์ปกโพเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อนิลมณีองค์นี้ทุกค่ำคืน ต่อมาเมื่อค้นคว้าจึงทราบว่าเจ้าหญิงสูงศักดิ์ท่านนี้มีนามเต็มว่าเจ้าหญิงพินทิพย์มณฑาทอง เรียกสั้นๆว่าเจ้าหญิงจันเจ้า
ครั้งสมัยปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นั้น เกิดกองทัพอังวะรุกรานค่ายบางกุ้ง เจ้าหญิงและบ่าวไพร่ได้ส่งกองกำลังมาผนึกกำลังกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการที่จะสู้กับพวกกลุ่มอังวะ ในที่สุดนะคะ เจ้าเมืองอังวะก็แตกพ่ายกลับไปยังพม่า
หากท่านใดแวะมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงคราม ก็ขอเชิญเชิญมากราบสักการะหลวงพ่อนิลมณี เยี่ยมชมโบสถ์ปรกโพสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และอย่าลืมมาขอพรเจ้าหญิงจันเจ้า ย้อนระลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่ร่วมกันปกปักรักษาบ้านเมือง เพื่อให้ลูกหลานมีแผ่นดินอยู่อย่างสุขสบายจนถึงทุกวันนี้